จบปริญญามาลัยแล้วคืนกลับไปบ้านเรา เธอนะเจ้าคน งาม หนุ่มปริญญาหางยามฝันถึงความชื่นใจ ถ้าเจ้าได้ปริญญา อย่าลืมจงใฝ่เรียน ภาคเพียร เถิดแก้วตา เจ้าลูกคนชาวนาได้ปริญญาคงไม่อายเขา กำลังท่องฮะ <coughs> ท่องเพลงนะ จะฮะต่อให้ <coughs> เพทายไพฑูรย์เขาขับร้องนะฮะ เพื่อ จะมอบให้แฟนเพลงนะ ให้มีความสุขนะเห็นว่า บทเพลงที่มีความหมายนะ สำคัญอีกเพลงหนึ่งนะ ถ้าบรรดาท่านผู้ชมตลอดทั้งแฟนเพลงฟังแล้วก็คงจะชื่นชอบ <laughs> จะพยายามให้เต็มที่ นะครับ จะต่อนะจะเทรนให้เต็มที่เลยนะ ไพฑูรย์ <laughs> เพทายไพฑูรย์นะเดี๋ยวคอยติดตาม ชมกันนะครับ